คุณเชื่อในพลังอัตราทดไหม มาดูกันว่ามันจะโชว์พลังได้ขนาดไหนกับรถไฟฟ้าราคาประหยัด เริ่มจากการถอดเครื่องยนต์ออกจากรถ และใส่มอเตอร์ของเล่นเข้าไปแทน และใช้ถ่านเพียงก้อนเดียวเป็นพลังงานให้มอเตอร์นะครับ คิดยังไงมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่เรามาดูกันว่าเกียร์ที่ใช้มันจะช่วยได้จริงไหม เริ่มจากการออกแบบเกียร์บล็อกที่สร้างอัตราทดได้สูงมากๆนะครับ เขาได้ผลิตเฟืองต่างๆจากเครื่องพิมพ์สามมิตินะครับ เขาได้ทำจุดยึดเพื่อส่งกำลังจากเกียร์บล็อกที่ออกมาไปสู่เพลาขับนะครับ จากนั้นก็ทำการประกอบชุดเกียร์และมอเตอร์เข้าด้วยกัน สังเกตได้ว่าอัตราทดจะสูงมาก เฟืองตัวแรกหมุนอย่างไว แต่เฟืองตัวหลังแทบจะไม่หมุนเลย นี่คือเคล็ดลับของการทดลองนี้ครับ ลองใส่ถ่านดูเฟืองก็หมุนได้ไม่ติดขัดนะครับ แต่ผลที่คือผ่านไป สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วรถก็ยังอยู่ที่เดิม คิดว่าเป็นอัตราทดที่สูงเกินไปมากนะครับ แต่เขาไม่ลดความพยายาม เดินเครื่องไป สอง วันเต็มๆ รถขยับได้จริง แต่ขยับได้เพียงนิดเดียว เขาได้ลองเปลี่ยนเฟืองออกเหลือเพียง สี่ ตัว รถก็ไปได้เร็วขึ้นจริงๆครับ และได้ทดสอบแรงดึง พบว่ามันสามารถสร้างแรงดึงได้ถึง ห้าสิบ กิโลกรัม แต่ถ้าใช้อัตราทดที่สูงมาก มันสามารถทำแรงดึงได้ถึง สองร้อย กิโลกรัมนะครับ และเขาได้เปลี่ยนอัตราทดและขึ้นไปขับรถ รถสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างช้าๆ แต่ไม่นานมอเตอร์ก็ไหม้นะครับ ซึ่งไอเดียนี้เป็นเพียงการเริ่มต้น ใครคิดว่าต่อยอดยังไงได้บ้าง พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับ ส่วนใครอยากชมคลิปแบบเต็มๆ สามารถไปชมได้ที่ช่อง Garage ห้าสิบสี่ ได้เลยครับ สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ